สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 15 นะคะกุมภาพันธ์ 2566 นะคะซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะวันที่ 15 นะคะกลางเดือนแล้วนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็เดือนนี้มี 28 วันเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ถึงเวลาที่จะลุ้นโชคกันแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าคืนนี้ป้าหมอจะลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภให้กับพี่น้องค่ะติดตามรับฟังรับชมด้วยค่ะแล้วก็พี่น้องค่ะขอกำลังใจเนาะกด1ไลค์1แชร์นะคะแล้วกดติดตามด้วยนะคะ YouTube นะคะมีนะคะฟังก์ชันนะใต้ช่องเนาะที่บอกว่าแทนคำขอบคุณนะคะเล็กๆน้อยๆพี่น้องถามกันมาเยอะนะคะต้องการที่จะขอบคุณนะในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ก็กดตรงฟังก์ชันนี้ใต้ช่องนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะก็คิดเป็นตัวเงินก็10 บาท 20 บาท <laughs> นะคะเพื่อให้กำลังใจช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะมาดูนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมาดูกันค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นก็น่าจะเข้ายุคเข้าสมัยนะคะก็คืออยู่กับครอบครัวคนรักบุตรหลานก็คือ6ถ้วยนะคะ6ถ้วยก็ในลักษณะของให้ความรักความอบอุ่นนะคะกับคนรักคนในครอบครัวประมาณนี้นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะติดดาบติดกับนะคะมีว่าลังเลสงสัยตึงเครียดไม่รู้จะเลือกแบบไหนดีตัดสินใจแบบไหนดีอันนี้ทำนายโดยรวมนะคะบอกว่าให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะอย่างนี้นะมีความรู้สึกว่าการงานก็ดีนะคะการงานก็ดีนะคะแล้วก็ขึ้นไพ่ชัดติดก็คือน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเข้ามาด้วยเนาะพี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่มีพันธะเกี่ยวกับกฎหมายในวันพรุ่งนี้ก็อย่าได้กังวลค่ะพี่น้องคะน่าจะได้รับความยุติธรรมในทุกเรื่องนะคะในลักษณะแบบนี้แต่ว่าชัดติดใช่ว่าจะแย่นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะบางท่านอาจจะผ่านการ นะคะจดทะเบียนสมรสมาได้ก็ได้เนื่องจากว่าวัน วาเลนไทน์นั่นเองค่ะ <laughs> ใช่เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่ามีในเรื่องของกฎหมายเข้ามามีการลงพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่ก็อ่านข้อบทกฎหมายดีนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะระมัดระวังสุขภาพด้วยค่ะนะคะกระดูกนะคะเอ็นข้อกระดูกแล้วก็สายตาดวงตานะคะพี่น้องจ๋าเนาะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขนะคะคู่รักคนรักของเราคนในครอบครัวค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข62นะคะแล้วก็81 6281ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นงานนะคะงานกิจการนะคะก็ดูว่าจะโอเคอยู่นะคะสำหรับราชินีไม้เท้านะคะและก็ในวันพรุ่งนี้นะคะให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะเด็กถือดาบนะคะเด็กถือดาบก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นพิเศษนะคะและก็มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องตำแหน่งงานแต่ว่าปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะพี่น้องวันจันทร์ในลักษณะของไพ่ทักนะบอกว่าอะไรที่มันถึงเครียดก็ปล่อยวางซะบ้างนะคะออกนอกพื้นที่ซะบ้างนะคะท่องเที่ยวซะบ้างนะคะพักผ่อนซะบ้างนะคะอันไหนที่มันน่าที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ควรที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะอย่าไปเครียดอย่าไปกังวลมันนี่ว่าอย่างนี้นะคะไพ่ออกมาในลักษณะของอารมณ์ความรู้สึกทั้งสิ้นค่ะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข41นะคะและก็10 4110ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารก็ดูว่าติดดาบติดดาบนะคะนะคะปิดบังซ่อนเร้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งเอาไว้หรือเปล่านะคะแล้วก็มีว่าภาระนะคะภาระที่เราจะต้องแก้นะคะในวันพรุ่งนี้เด่นในเรื่องของกิจการการงานลูกค้ากัลยาณมิตรที่ดีนะคะมีคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะและก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะสุขภาพไม่ค่อยที่จะโอเคนะให้พักผ่อนพักร่างบ้างสำหรับพี่น้องวันอังคารพี่น้องวันอังคารนะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้เนี่ยนะคะถ้าเราแกะไม่ได้เราก็ต้องควรที่จะปรึกษาบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะหรือว่ากัลยาณมิตรที่เราไว้วางใจให้ช่วยกันแกะแก้นะคะหรือถ้าเราแก้แล้วนะคะมันไม่ดีขึ้นก็บอกว่าให้เรารอนะคะ4ดาบเนี่ยรอให้เงื่อนเวลาเป็นตัวที่จะแก้ปัญหาหรือแก้ไขนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะของพี่น้องเองค่ะนะคะเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรเลขประจำตัวก็ได้ค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข72นะคะและก็54ค่ะ7254ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันนั้นนะคะขึ้นจักรพรรดิ ยังคงกำกับเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้ให้ความรักความเมตตาดูแลบริวารทั่วถึงนะคะดีขึ้นนะคะดีขึ้นในทุกเรื่องนะไม่ว่างานหรือเงินก็แล้วแต่มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่อย่างไม่มีแปลนนะคะอย่างนี้นะไปด่วนๆนะคะ ฉะนั้นใครที่ขับรถนะคะขับราก็ระมัดระวังให้ดีนะคะมีการรู้สึกว่าเดินทางจริงๆด้วยนะไปแก้ปัญหาไปหาหมอก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะนะไปหาหมอหมอนัดนี่ไปแก้ปัญหาอย่างนี้ได้ด้วยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะเรื่องของอารมณ์เป็นหลักด้วยนะคะตัดสินใจอะไรก็ต้องมีข้อมูลและเหตุผลนะคะพี่น้องค่ะอย่าใจร้อนใจด่วน ใจเร็วนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะก็บอกว่าเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4 4นะคะแล้วก็56ค่ะ4 4 5 6ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นขึ้น นะคะพระฤาษีก็รู้จักปล่อยวางเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นพี่น้องวันพุธกลางคืนนะเดินทางสายกลางในวันพรุ่งนี้ใครที่ขายของนะคะไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์ก็มีออเดอร์เข้ามาค่ะนะคะโชคดีในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะกิจการใหม่เปิดกิจการใหม่หรือไม่ก็นะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีตำแหน่งงานก็มาเด่นในเรื่องของการเงินมากมีเงินสดๆค่ามือนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะเนาะดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นงานหรือเงินก็แล้วแต่บริวารก็โอเคค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะดวงเปิดสุดๆคือพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวนะคะมีคนมอบให้นี่อย่างนี้นะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข93แล้วก็ 9319 ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะดูว่าจะทำงานหนักๆลุยๆเหมือนกันภาระหนักนะคะ นะคะเรื่องงานโอ้ยภาระงานนะคะเยอะงานเข้างานยุ่งแล้วก็ต้องทำตามลำพังด้วยตนเองขึ้นงานหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะแต่ว่าเอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะสำหรับเรื่องของการงานคือพี่น้องวันพฤหัสบดีมีปัญหาอะไรแก้ไขได้หมดค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะพอได้ดาบสมมงกุฎค่ะพี่น้องค่ะเด่นในเรื่องของงานและถ้ามีปัญหาแก้ไขได้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะแก้ไขได้เป็นอย่างดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข710แล้วก็5ค่ะ7105ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นขี้เหนียวเนาะเหนียวเงินเหนียวเงินนะคะแล้วก็อาจจะมีค่อนข้างจะติดออกไปทางฝืดเงินด้วยนะคะแต่ก็พยายามประคับประคองหาเม็ดเงินเข้ามานะคะเม็ดเงินเข้ามานะคะนี่แต่ต้องทำด้วยตนเองเป็นหลักนะคะและก็บางท่านก็อาจจะเก็บเงินได้แล้วนะคะในบางส่วนและก็รอข่าวอะไรอยู่ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์ก็จะได้รับข่าวดีนะคะไม่ว่าจะรอเรื่องอะไรนะคะพี่น้องคะดีมากดีเยี่ยมนะอุดมสมบูรณ์ทั้งเรื่องของงานเงินนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะไม่พูดมากเจ็บคอพี่น้องวันศุกร์ดีเวอร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากนะคะเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข48นะคะแล้วก็65 48 65ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะเด็กถือเหรียญค่ะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะขี้เหนียวขี้ตืดนะคะหน้าเลือดนี่คือพี่น้องวันเสาร์นะคะดีมากมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะในวันพรุ่งนี้ก็คงที่จะมีเม็ดเงินเข้ามาเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะนี่นะคะทุกอย่างตั้งดีขึ้นคือพี่น้องวันเสาร์นะคะเดอะสตาร์ไปถึงดวงดาวทุกเรื่องคิดโปรเจกต์อะไรในหัวลงมือทำได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะอย่าคิดหลายโปรเจกต์หลายงานนะไม่งั้นเราไม่ได้ทำและเราจะจิตตกนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่ตั้งความหวังเอาไว้แล้วก็เราก็ต้องลงมือทำนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะแต่เรื่องเงินเรื่องงานนะคะดีเยี่ยมเรื่องของบริวารหรือกิจการที่ทำร่วมครอบครัวก็ดีเยี่ยมค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านของเราละค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข14แล้วก็17ค่ะ1417ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า